เนื้อหลายเลยพี่น้องพุ่น พุ่นนะ ชิมน้ำจิ้มกัน สุดยอดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับพบกับผมคือเก่าเดิมครับมื้อนี้เก่งกาจฟาดเรียบนะครับเนาะหนุ่มน้อยอีสานในเมืองกรุงครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากิน นี่นะครับพะโล้หัวหมูครับพี่น้องนี่โอ้เป็นหัวเลยครับบ่แม่นหน้ากากนะครับนี่เป็นหัวเลยมาเทิงกระดูกมาแบบ เครื่องในไขข้างในนี่แบบนี่พวกไอ้ ไขคอข้างในกระดูกนี่โอ้เต็มๆเลยพี่น้องโอ้บักใหญ่เลยครับ นี่ครับพี่น้องจัดเต็มนะครับซอยจุมากับน้ำจิ้มนี่แหละครับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับบักใหญ่เลยพี่น้องหัวหมูนะครับพร้อมข้าวเหนียวนี่ครับกระติบหนึ่งนะครับบักแตงกับโหระพาเนี่ยนะครับผักแกมเฮาบ่รู้สิแกมผักหยังนะครับเนาะเมนูนี่ก็สิจัดช่วงแลงๆครับเลิกงานแล้วงานมากอะ จัดเมนูนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ขอสิรับชมก็ขอขอบคุณนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับเด้อมาพี่น้องก่อนสิรับชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดสั่นกระดิ่ง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่เด้อครับลงคลิปเสมอนะครับพี่น้องเด้อ 6:30 นะครับรอติดตามชมกันนะครับเด้อ มามื้อนี้ก็ สิซอยไปนำกินไปนำเด้อพี่น้องเด้อซอยจุเลยครับซอยไปพร้อมจุไปพร้อมกินไปพร้อมมา อู้หัวบักใหญ่บ่แม่นมีแต่กระดูกเด้เนื้อพร้อม โอ้ยมีดก็บ่ค่อยอยากใช้เข้าปานใด เนื้อหลายเด้อพี่น้องพุ่น พุ่นนะ เนื้อบักหลายเด้ ไอซิมกันพี่น้อง นี่ ชิมน้ำจิ้มกัน สุดยอดครับ โอ้จะสิกินเบิร์ดเบอร์พี่น้องหลาย หิวแห้ง หิวแห้งมันหิวแห้งตอนนี้เวลาก็ประมาณ3 ทุ่มครับหรือว่าสิ4 ทุ่มแล้วบุครับ ข้าวชาพี่น้องเปื่อยดีครับ น่าจะหนึ่งตุ้นมาแล้ว คือเก่าครับมื้อนี้สร้างตลาด มื้อนี้มีตลาดรอบดึกครับ เลิกงานมากอะแวะตลาด นี่เบิ่งพี่น้อง ดังมัน แซ่บครับ ดังมันพี่น้อง ดังหมู ครับ เปื่อยดีครับขนาดมีดบะเขาเลย เนื้อหลายครับพี่น้อง ลงหน้ากากมันเนี่ย พี่น้องครับเป็นไงข้างมัน เปื่อยกำลังดีครับ มันนึบนึบนึบ ทางนี้เนื้อหลาย ผ่าครึ่งเล็กน้อยพี่น้อง นะ ต้นใหญ่ๆ จิ้มเปรี้ยวหวาน เนื้อหลายครับ ผมว่าหนังมันก็แซ่บเลยแซ่บคนละอย่าง กินยากแต่ก็แซ่บเพื่อ พี่น้องมา ทางนี้พี่น้อง อันนี้จักเขาเอิ้นอิหยังมันดอกพี่น้อง จะเอิ้นหยังบุ อยู่ในปาก กึดกึดกึด เดี๋ยวสิเลาะเอาเนื้อมันก่อนนะครับ พี่น้องไป มาบัดนี้ เดี๋ยวผมจะซอยเป็นตอนเป็นตอนนะพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง มาบัดนี้ ลุย เนื้อ กินมันหลายเลี่ยน พี่น้องเลี่ยน เนื้อ อิ่มแล้วพี่น้อง หิวแฮงแล้ว บ่เบิดจ้ะ โอเคครับ ปิดบัญชี มาพี่น้อง มื้อนี้อิ่มแล้วเนาะ คือเก่าครับ เบิด ข้าวเหนียวเบิด แต่ว่าหมูบ่เบิดครับมื้อนี้ โอ้ แน่นครับ หิวแฮงนะครับพี่น้องเนาะ เวลาดึกๆครับ รอบดึกครับ กินหลายมันเลี่ยนครับ มันมันหลาย แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าครับนะ โอเคครับ มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเด้อ สำหรับ EP นี้นะครับเนาะ ก็คือเก่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ กดแชร์หลายๆ คอมเมนต์มาหลายๆเด้อครับ คอมเมนต์มาหลายๆ ให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อ เนาะ จะได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ โอเค สวัสดีครับ